เออมันมีมันมีประเภทแบบนี้ เฮ้ยลำวันนี้ลำใครลำไอ้เปาดีไหมลำไอ้ต๊อดดีไหม กูงงว่าไอ้เหี้ยทุกวันนี้มึงมึงแบบปีกกล้าขาแข็งกับแบบเปลี่ยนไปครับแล้วก็เออเรื่องแผ่นบ้านนะครับแผ่นบ้านส่วนตัวผมไม่รู้หรอกแต่ผมคิดว่าน่าจะปีใหม่ แผ่นบ้านน่าจะเข้ามานะครับตัวละครลับครบสามพันแล้วเหรออ่าตัวละครลับ ผมจะพูดอย่างนี้ว่ามีครับมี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 แก๊งมีแก๊งที่จะเข้ามาเป็นแก๊งใหญ่แก๊งหนึ่ง เนาะแต่ไม่บอกสีสูตรแล้วกัน เพราะว่าคนดูใบ้ไปปุ๊บคนดูรู้เขาจะเขาขอเขาขอว่าอย่าอย่าใบ้ บีมรับความทุเรศของพิตาไม่ได้ครับประมูลรอบหน้าขายทิ้งแล้วได้สองคันเออคนดูว่าขายทิ้งดีไหม ผมก็อยากขายนะจิ๊บอะ ขายตอนนี้ก็ยังได้เลยนะ ว่าขายแล้วเอาเงินแก๊งมาทำอย่างอื่นอะ แต่ว่ารอดูมันปรับก่อนไหมคนดู มีกล่องไหม
มีครับพี่
ขอกล่องหน่อย
เลขอะไรครับพี่ต๊อด
มีกี่กล่องห้าเจ็ดห้ามีกี่กล่อง
ยี่สิบสองครับพี่
มาหมดเลย
เลขอะไรนะพี่ต๊อด
ห้าเจ็ดห้าครับห้าเจ็ดห้า
นี่ครับพี่
ดีกูถามจริงแต่ไม่มีนะ อาร์ เค ใครขับไปในสตอรี่ ผมคิดว่าจิ๊บถ้าปรับแล้วถ้ามันดีอ่ะคุณดูลองลองก่อนไหม เอาไง ผมอยากให้แชทเขียวเป็นแชทที่ดีมากเลยนะเว้ยจริงๆไม่ใช่ว่าแชทขาวไม่ดีนะแชทขาวก็ดีแต่แชทขาวมัน มันน่ากลัวว่ะ ต้องพูดอย่างนี้ว่ามันน่ากลัวเว้ย มัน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 ล้ำหมดอะ ไม่สนว่าเป็นเจ้าของช่องที่มันดูหรือว่า เป็นพี่ชายแท้ๆที่มันดูตลอด แค่คุณแบบเล่นไม่ดีมันไม่โอเคปุ๊บมันเอาหมดอะแล้วมันเอายันเฟซ โอ ซี ยันลามไปนู่นไปนี่มันเป็นแบบยังไงไม่รู้อ่ะ ไอ้พวกนี้คือปีศาจเว้ย มันเอาหมดจริงๆนะ มัน no สน no care ลูกใครเหล่าเต้าใครมันหาเฟซได้มันเอาหมดอ่ะมันมันมีพวกแบบว่าสร้างสร้างดีสขึ้นมาผมจะบอกนะไอ้พวกแชทขาวอ่ะมันจะเป็นมันเป็นประเภทแบบว่า สร้างดีสขึ้นมาดีสหนึ่ง อ่าแล้วมันก็จะไปรวมอยู่ในดีสนั้นดีสนั้นมีประมาณสองร้อยคนสามร้อยคนมึงรู้ไหมมันทำกันยังไงวันนี้เราจะลำใครดี ลำไอ้ตอสดีไหม ลำไอ้หลุยดีไหมลำไอ้หมึกดีไหม งงเว้ยคือมึง มึงเป็นคนดูจริงไหมเนี่ย หรือมึงชอบแบบ เออมันมีมันมีประเภทแบบนี้ เฮ้ยลำวันนี้ลำใครลำไอ้เปาดีไหมลำไอ้ตอสดีไหม กูงงว่าไอ้เหี้ยทุกวันนี้มึงมึงแบบปีกกล้าขาแข็งกับแบบ มึงดูกูจริงไหมเนี่ยมันดูมันดูจริง ลำจริง ไอ้เหี้ย สามอ่ะอ่ะตัวละครลับครบสามพันแล้วเหรออ่าตัวละครลับ ผมจะพูดอย่างนี้ว่ามีครับมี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 แก๊งมีแก๊งที่จะเข้ามาเป็นแก๊งใหญ่แก๊งหนึ่ง เนาะแต่ไม่บอกสีสูตรแล้วกัน เพราะว่าคนดูใบ้ไปปุ๊บคนดูรู้เขาจะเขาขอเขาขอว่าอย่าอย่าใบ้ อย่าบอก เป็นว่าเป็น อะไรที่น่ากลัว นะครับแล้วก็โหด เออเอาเป็นว่าคนดูคาดไม่ถึงอ่ะ รอกาชาล็อตหน้าเขาน่าจะมาฟาร์มก่อนนะครับ หากเขาผ่านเมืองใหญ่มาเยอะต้องพูดอย่างนี้ มาเต็มสล็อตครับสามสิบสี่สิบสี่สิบเลยมาน่าจะมาเต็มสี่สิบ แก๊งนั้นก็คือ อืม เดอะริปเปอร์ครับ เดอะริปเปอร์ ขอลองไลน์ข่าวแป๊บนึง
นะครับพี่นะครับ
หยอกหยอก หยอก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  แก๊งเดลิเปอร์พวกมึงชอบเหรอ เฮ้ยพวกคนดูชอบแก๊งเดลิเปอร์แล้วนี่ดูจากทรงแล้วนี่ เออเอาเป็นว่าแก๊งมันมีแก๊งแก๊งหนึ่งกำลังมา กำลังมาแล้วคนดูคาดไม่ถึงด้วยแล้วคนดูจะบอกไอ้เหี้ยเอ้ยมาได้ไงอ่ะ มันแน่สนุกแน่ จะเห็น STAR TOWN เปลี่ยนไปครับแล้วก็เออเรื่อง patch บ้านนะครับ patch บ้านส่วนตัวผมไม่รู้หรอกแต่ผมคิดว่าน่าจะปีใหม่ patch บ้านน่าจะเข้ามานะครับ ผมคิดว่านะสำหรับผมผมคิดนะแต่ว่าอันนี้ไม่ได้พูด spoil นะผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่ผมว่าปีใหม่ก็น่าจะมี น่าจะมี patch บ้านเพราะเขาเสนอได้ patch บ้านเข้ามาเนี่ยแต่ผมรู้อยู่แล้วว่าผมว่าจะเอาบ้านตรงหนามกอล์ฟ นะครับ ผมจะเอาบ้านหนามกอล์ฟ ถ้ามันให้เลือกลงได้นะว่าเลือกลงตรงไหนได้หรือว่าเลือกลงไม่ได้อะ ถ้ามีหนามกอล์ฟก็จะเอาหนามกอล์ฟผมสู้ขาดใจเลยครับ เรียกว่าตอนแต่ก่อนคนดูจะเรียกตาเบเล่แดงแต่ตอนนี้คนดูไม่ต้องเรียกตาเบเล่แดงแล้วครับ เรียกว่าตาหนามกอล์ฟ โอเคป่ะไหนคนไหนลองเรียกดิตาหนามกอล์ฟ ตาฟันเหลืองพ่อมึงอะ ตาลายแลบครับ มึงไม่ต้องเรียกตาเบเล่แดงตาลายแลบแล้วตาหนามกอล์ฟครับผม แผดบ้านมาน่าจะมันอยู่อะ บอกเลย เดี๋ยวผมลองลองดูนะ เรียกตาหนามก๊อฟจะหันใช่ไหมพี่ลองเรียกดูดิครับ มึงลองแฮชแท็กตาหนามก๊อฟดิ อ่ะลองลองดูดิ โอ้โหไม่ไหวว่ะจิ๊บ ถ้ามึงแฮชแท็กตาหนามก๊อฟ พิมพ์กันดิพิมพ์กันให้หมดเดี๋ยวตาหนามก๊อฟ ตาหนามก๊อฟตาหนามก๊อฟครับครับครับผมว่าไงครับ มีอะไรหรอครับคุณไอเลิฟมาลีแล้วก็ เจ เอ็กซ์ วาย แล้วก็ทักษิณชินนอนวัด ว่าไงครับ ครับ ครับผม อ่ะมึงว่าวันนี้กูจะลากได้กี่เอ๋อ วันนี้กูจะลากกี่เอ๋อเอาง่ายๆกูอะตัวทำเกมเลยตอนเนี้ยตัวลากเลยอะ
สมมติรถประมูลเราเอาหายหมดทุกทุกคันอะ ยี่สิบเคสนี้ให้เห็นนะเอ้ยสิบกว่าเคสอะ
กูกูกูอุ้มสี่เลยนะกูไม่อุ้มอุ้มสองนะไอ้หลุยกูอุ้มสี่นะ
โอเคครับพี่
ดีพี่อุ้มสี่เลยเหรอ
เออ วิร้อยน้อง
รถมันบางนะครับพี่ใจต้องขับใจเย็นนะ
กูว่ากูว่าไอไอรถรถจิ๊บอะเล่นเขาอะเล่นได้เว้ยแต่มันไม่สู้กบเว้ย มันเหมือนไม่ปรับอะมันมันไม่สู้กบอะ กบอะไอกบไอที่มันสามสิบล้านอะแม่งชนะร้อยเก้าสิบล้านได้อะ ดูดิ มันต้องคนขับเก่งๆเว้ยอยู่ที่หลังพวงมาลัยทั้งนั้นเลย คนดูอยากให้ผมขับ บี เอ็ม หรือจิ๊บอ่ะ ผมบอกไปแล้วผมใบ้ให้เขาไม่อยากให้พูดเอาเป็นว่าเป็นแก๊งใหญ่มีชื่อเสียง มีชื่อเสียงนี่ว่า แก๊งใหญ่มีชื่อเสียงครับ โอ้โห มึงดูดิ พังแล้วอ่ะแป๊บเดียว อืมถามว่าโหดไหมก็คนดูคาดไม่ถึงอะ เอาเป็นว่าต่างเมืองแล้วกัน โดไม่ขึ้นนะตาฟันเหลืองไอ้เฮียนี่มันไม่มันไม่ทำให้กูเนี่ย โอ้โหผมเปิดนานแล้วเนี่ย เขาไม่ทำให้กูอ่ะ เขาบอกให้กูปิดโปรแกรมเปิดใหม่อะ
ใครกี่คนอะนะ
ใครนำทัพใบให้ได้ไหมอ่าน่าจะเป็นตู้ครับตู้ครับ ตู้น่าจะนำทัพเองครับ ครับ หรอครับ
ฮัลโหลพี่ต๊อดพี่
หืม
ไอแฟชั่นกล้วยพี่ขายอันเท่าไหร่อ่ะ
ไม่ได้ขายครับน้องชาย
อ๋อเหรอ ผมอยากได้อ่ะ
ไม่ได้ขายเลยครับน้องเลิฟ
แล้วพี่ไม่มาเซ็ตของกับเขาเหรอเขาอยู่บ้านเนี่ย
ไปไปไป หยอก เขาก็กูเขาไม่ให้บอกกูก็พูดไปเรื่อยอ่ะตอนเนี้ยเออทำไมมันไม่ขึ้นวะไอ้เหี้ย มันบอกว่าให้กูได้แล้วครับเปิดโปรแกรมจะอัปเดตเองครับเปิดแล้วเนี่ยเปิดเป็นสิบรอบแล้วเนี่ยเปิดสิบรอบแล้วพี่ ไม่โดโดไม่ขึ้นน่ะ อ่าผมขยันนักเตะมาแล้วครับตู้ใบตู้ใบนี้เออต้องเรียกว่าตู้ใบนี้ดีกว่า ตู้ใบนี้ได้ลงครับ อืมตู้ใบนี้ได้ลง เอาเป็นว่าได้ลงได้ลงได้ลงหนาม ถามจริง
ใช่ครับน่าจะประมาณนั้นไม่น่าหลุดนะไม่น่า
แล้วแก๊งเราใครมันมึนไปอุ้มศพไดมอนเฮดมาไอซินไงครับผมยังงงเลยผมว่าไอซินอ่ะมันเมาก็จริงเว้ยแต่ว่ามันจำเสียงเพื่อนไม่ได้ เชื่อผมป่ะ มันเล่นมาตั้งนานมันจำเสียงเพื่อนได้ไม่หมดหรอก ถูกป่ะเพราะมันมีคนใหม่ด้วย ไอ้เฮียกูรั่วเลย ลากมาเอาอาวุธตัวเองหายรู้ป่ะ คำแรกที่ไอ้หมึกอะทำอะไอ้หมึกกุมขมับอย่างเงี้ยโอ้โหอย่างว่า แม่งสาขึ้นปืนให้ขึ้นไรให้ ไม้มีดหาย ดีนะไม่เอาปืนเข้ามาปืนหายอีก สลายเฮโยอีกพระเจ้า
มีแต่จริง
โอ้อย่าไปหาทำนะ ไม่รู้หรอกครับว่าเมาอะไรอ่ะแต่ที่จริงมันไม่น่าทำไว้มันมันอับอาย
พี่มาเข้าแถวพี่มาเข้า
เออ
ไอ้บ้านนี้คันสามคันนี้คันสาม
มันอับอายจริงๆ
คันสามแถวนี้มาแถวนี้ครับพี่ คันหนึ่งแค่
ฮัลโหลฮัลโหลมึงใครเนี่ยมึงใครเนี่ย
พี่พอส
กูฮาชิบหายเลย เสือกอยากเป็นตัวชุบ เป็นไงล่ะเป็นตัวชุบ
ขาดใครอะครับ ได้มาได้มา
เอาไปเลยจิ๊บอะ เฮ้ยโดขึ้นแล้วเหรอ นะ
ออปโป้บอกไม่หลับ
เฮ้ย
เปลี่ยนทัน
เฮ้ยลองลองโดใหม่มาดิน้องลองโดมาใหม่ดิใครก็ได้ไอไอเดียเดียลองโดมาหน่อยดิน้องมันขึ้นป่ะเดีย พี่อยากรู้อะ เดีย ลองโดมาหน่อยได้ป่ะเดีย เฮ้ยมันขึ้นแล้วเว้ย เฮ้ยมันขึ้นแค่ของเขาอ่ะคนอื่นไม่ขึ้นอ่ะ ลองลงมาใหม่ดิน้อง
ไอ้ใครได้แทนออปโป้ไหมถามดิ
อ่ะลองมาใหม่คนหนึ่งดิ
แข็งแข็งมันก็แข็งอยู่มันก็แข็งอยู่
ไม่ขึ้นเหรอ